ตำนานเขาฉายาว่า
บาร์บี้เมืองไทย
อ่า
ที่ดินเฉยๆนะ
เออ
หกพัน ล้าน หกพัน ล้าน
เป็นตึกสูงที่สุดหลังแรกในประเทศไทยนะคะ
สิบสองล้านเหรียญ
สิบสองล้านเหรียญ
ร้อยยี่สิบสามร้อยกว่าล้าน
ค่ะก็ถือว่า ฮะ
เห็นบอกว่าหลุยนี่คือเป็นของหลุยจริงๆไม่ใช่เหมือนแบบ
ของหลุยจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์นะ
ไม่ใช่มาเหมือนของไทยแล้วมาทำเลียนแบบ
ไม่ใช่สไตล์นะคะเขาเรียกว่าหลุยจริงค่ะ
ตัวนี้พี่นี ตัวนี้นี่เห็นบอกว่าประวัตินี่สามร้อยปี
ใช่ ค่ะ
ก็เป็นแหล่ง
อันนี้นี่เอามาจากในวังท่านเลยค่ะ
อันนี้มาจากในวัง
ในวังอะไร
ถ้าตรงนั้นสองล้านตรงนี้ไม่เป็นร้อยล้านเลยเหรอไม่ไม่ใช่ร้อยล้านด้วยไม่รู้กี่ร้อยมีคนบอกมาว่าห้องนี้พี่นีเขาบอกมีคนมาตีราคาแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณหกล้านเหรียญ
ครับ
อยู่ที่ประมาณหกล้านเหรียญ
ยังไม่บิดนะ
ยังไม่บิดนะไม่มีการบิดนี่
หกล้านเหรียญ
สามสิบแปด
ประเมินเฉยๆนะ
สองร้อยล้านอะ วันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเปิดยังไงดีเพราะว่าผมเก่งไปหมดแล้วตอนนี้
มันยิ่งใหญ่จนผมผมทำตัวไม่ถูกแล้วตรงๆ
ตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเคหสถานบานปลายว่าเราอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครด้านซ้ายชิดลมด้านขวา
ใช่
Hello sorry for inconvenience shooting เค่หสถานบานปลาย
สวัสดีครับอา ยา
subscribe yeah
อ่า ดู
One Playground
ดูเขาไม่อยากคุยด้วย
นี่และตรงนี้ก็คือมีนักท่องเที่ยว
ชาวต่างชาตินักธุรกิจถูกเป็น
อ่า
financial district เป็นย่านแบบ
ด้านเกี่ยวกับการทำแบบธุรกิจอะ
เผลอๆที่ตรงเนี้ยแพงติดอันดับต้นๆของประเทศ
บอกตรงนี้เลยที่ดินเปล่าๆเขาโดยที่ไม่รวมการ
เออ ไม่รวมไม่รวมสิ่งก่อสร้างไม่รวม
การปลูกสร้างนะ ที่ดินเฉยๆนะ
เออ
หกพัน ล้าน หกพัน ล้าน
ใช่แค่พื้นดินเปล่าๆแล้วได้ยินว่ามีคนเคยมาเดินเยี่ยมเยียนบ้านท่านนะไปชี้ดูของตกแต่งทำของตกชิ้นนั้นราคาสิบสองล้าน
ต้องบอกว่าของที่อยู่ในนี้เนี่ยคือเป็นของที่ระดับแบบ
ผู้ใหญ่ระดับคนที่อยู่ในวังระดับแบบกษัตริย์ทั่วโลก
บางอย่างมีอยู่ในบ้านเขาด้วย
อืมแล้วผมอ่ะเล่าให้ฟังเคยมีโอกาสได้มาที่นี่ครั้งหนึ่งมาถ่ายรายการคือจะมีรูปท่านถ่ายรูปกับคนสำคัญของโลกอ่ะ
เออ
ประธานาธิบดีเก่าๆเคยมาเหยียบมานอนที่นี่ที่แล้ว
นี่คือเรื่องจริงเลยนี่ไม่ตลกแล้วนะ
เราก็เลยสงสัยว่า
ปกติเราเปิดตลก
เราให้รายการนี้มาทำไม
เราผมก็เลยทำตัวไม่ถูกว่าเฮ้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะมากลับมา comeback ทวงทวงบัลลังก์คืนเพราะคำที่ว่าไฮโซเนี่ยใช้กับเขาไม่ได้
อ๋อ อ่า ไม่ได้
เขานี่เกินกว่าว่าไฮโซอีกยี่สิบเท่า
ตำนานเขาฉายาว่า
บาร์บี้เมืองไทย
อ่าคือดูแลตัวเองดีมาก
ผมเจอเขาครั้งสุดท้ายคือรายการสี่ทุ่มสแควร์
โคตรนาน
ตึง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 คุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศและวันนี้ผมจะมาบุกบ้านเขาครับบาร์บี้เมืองไทยคุณสุมณีครับใจกลางเมืองชิดลมครับ
ตึง ลุยเลยดีกว่าป่ะ
นี่เห็นไหมฮะบ้านเขาจะขึ้นธรรมดาไม่ได้
ไม่ได้
ต้องมีแบบทางแบบว่าเดิน
แล้วคุณจะมาใส่รองเท้าอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวต้องห่อด้วยพลาสติกนะคุณคุณคุณนี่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 อย่างนี้นะ
นี่ดูทีมงานครับต้องห่อกันเชื้อนะครับเพราะว่าเป็นความไฮจีนของบ้านเขา
ใช่ แล้วเรา เอ ที เค ทุกคนปลอดภัยต่อท่านแน่นอนใช่
ปลอดภัยหมดเอ ที เคแล้วไปฮะ
นี่คือกำลังจะขึ้นไปที่ชั้นแปดซึ่งเป็นชั้นที่ท่านจะกำลังรับรองเราตรงนี้
นี่เป็นการเป็นการทำรายการที่เลิ่กลั่กที่สุดสำหรับผมนะ
ดูไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยนะบอย
แล้วก็คือไม่ร่าเริงกูก็ผมก็ไม่ร่าเริงเลยนะ
แล้วตรงไหนคาปูชิโน่ไม่มีตรงนี้
ไม่มีแล้ววันนี้
คือเขาบอกว่าชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นที่แบบของสะสมท่านเยอะมาก แล้วแต่ละชิ้นนี่คือหลักร้อย
ผมนี่ผวาไปหมดตะกี้ตะกี้โปรดิวเซอร์บอกว่ามีเออเป็นองค์หยกใช่ไหมคุณอี
ใช่ ใช่ใช่
สามร้อยล้าน
สามร้อยล้านนี่ตีราคาเมื่อสองปีที่แล้วนะของพวกนี้ราคาขึ้นทุกปี
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมีคนที่เหมือนแบบคนให้คำปรึกษาทางด้านของการ invest พวกของเก่าของโบราณ
ใช่ใช่ใช่
antique อะจะมาประเมินโอ้ถ้าวันนี้ผมเดินผมจะเดินแบบจะเดินอย่างเงี้ย
งานสะสม
จะเดินแบบย่องที่สุด
ขออนุญาตนะครับผมว่าน่าจะเป็นองค์นี้ป่ะ
นี่หรอ
ใช่ไหมคุณอินหยกองค์เนี้ยองค์กลางเนี่ย
นี่หรอที่บอกว่า
เขาบอกว่าเพดานนี่ฟอยไฟตรงนี้เขาให้ช่างเนี่ยนอนแล้วแหงนดูแล้วค่อยๆเติมไปเรื่อยๆทั้งหมดสิบห้าล้าน
ไม่ดู อันนี้สิบห้าล้านเหรอ
สิบห้าล้านแผงตรงนี้
คนรับรองประมาณสิบแปดคนแล้วตอนนี้ที่ยืนรอรับเนี่ย ก็เราก็ไม่รู้ว่าเก่งไปหมดแล้วว่าเขา
ไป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 อ่ะ
ไม่เก่งครับไม่เก่งแล้วไม่เก่งพี่นี
ไม่เก่งไม่เก่ง
เขาบอกว่าเขาบอกคือเขาจะมีผู้จัดการบอกว่าห้ามเก่งให้สนุกเลยแล้วห้ามเรียกท่านห้ามเรียกอะไรเรียกพี่นี
สบายสบาย ใช่ ถูกให้เรียกพี่นีเลยพี่นีเลย
เพราะท่านก็คือพี่นีแล้วกูก็เรียกท่านอยู่นะ
ใช่แล้ว ถูกแล้วถ้าถ่ายอะไรมันมันไม่
เรียกพี่นีใช่ไหมฮะผู้ช่วย
ห้ามเรียกน้องนี
น้านีพี่นี
พี่นี
พี่นีเท่านั้น
กดกดที่เราต้องทำ
กฎคือถ่ายไม่สวยคัด
คัด
ถ่ายไม่ได้ผู้ติดคัด
พูดติดขัดคัด แล้วถ้าออกมาไม่ดีจะส่งคนไปตามเล่นด้วยพวกตากล้องเนี่ย
ใช่
เออ
งั้นเอาตัวเองออกก่อนได้ไหม
เดี๋ยวอยู่กันสิไม่ได้ไปด้วยกันไปด้วยกันโอ้ยสวัสดีครับพี่นี
เดี๋ยวเดี๋ยวคัดเยอะ พี่นี
พี่นีสวัสดีครับ
ผมดูสมัยสี่ทุ่มสแควร์
เอ้ยเดี๋ยว
พี่นีเหมือนเดิมเลย
อ่าเธอก็หวังถ้าเขาหวังว่าอย่างนั้นท่านกับคุณก็ได้สนุกสนาน
ขออนุญาตนะครับ อ่าดีเลยครับ
ได้ครับพี่นีครับ
เนี่ย
ดีเลยครับขอมารบกวนด้วย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานั่งกินน้ำชาก่อนนะสบายๆ
อ่าดีเลยค่ะดีเลยค่ะ
ครับ เห็นว่ามีเตรียมน้ำองุ่น
อ่า
หิวแล้วที่หิวกันมาแล้วทีนี้
อะไรด้วย อ่า
ได้หิวร้อนข้างนอกร้อน พูดถึงเรื่องบ้านนะครับเคหสถานบานปลายพี่นีบ้านหลังนี้คือได้มายังไงอ่ะก่อนหน้านี้มันอยู่ตรงใจกลางเมืองสุดๆ
นี่เป็นเป็นตึกสูงที่สุดหลังแรกในประเทศไทยนะคะ
หลังแรกในประเทศไทย
ประเทศไทยนะคะไม่ใช่ไม่ใช่กรุงเทพนะคะ
ประเทศไทย
ครับ
เมื่อห้าสิบกว่าปีมาแล้วบ่าวจริงๆจะสร้างสิบสี่ชั้น
ครับ
พอดีคุณพ่อก็ชอบสมมติเหล็กเขาสเปคมาแค่นี้คุณพ่อก็ใส่เท่าแขน
อ่า
มาพอสิบชั้นตังก็หมด
อ่า
ค่ะพอตังหมดก็เลย
ใช้ของแพงด้วย
ต้องหยุดอยู่แค่นั้นดู
ราคาตึกตอนนั้น
ราคาตึกตอนนั้นก็ประมาณสามสิบล้าน
อ๋อตอนนั้นสามสิบล้านนะ
ห้าสิบปีแล้วนะนี่
ค่ะโอ้เข็มข้างใต้เนี่ยพันกว่าต้นนะคะ
อ่า
ไม้โอ้โหอย่างนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ถ้าเทียบทุกวันนี้ผมว่าเป็นหลักจะพันล้านแล้วนะ
ถ้าสมมติ ถ้ารื้อรื้อนะคะขายกินไปได้นานนะ
เพราะเหล็กเส้นใหญ่ด้วย
ขายขายเข็มเนี่ย
ไม่ถึงว่าที่นี่เลยไม่ซุดไงเพราะว่าเสาเข็มไง
ค่ะขาย ใช่ไม่เคยมีร้าวเลยค่ะ
เออเออ
ไม่เคยเลยเนาะ
ไม่เคยมีกำแพงร้าว
โครงสร้างดี
อ่า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราบอกไปแล้วว่าที่เอาเฉพาะที่ตรงนี้ก็หลัก หกพัน ล้านขึ้นอยู่แล้วไม่นับตัวโครงสร้างด้วยนะ
คนเพิ่งซื้อ
ตารางวาละหกล้าน
หูย
ผมแค่สองวาผมยังไม่มีตังค์นะฮะเท่าศาลพระภูมิอ่ะ
สิบสองล้าน
สิบสองล้านแล้ว
นิดเดียวอยู่ไม่ได้สิบสองล้านแล้ว
นี่ราคาประเมินด้วยนะจริงก็ไม่ไม่ได้ด้วยสิบสองล้าน
โอ้โหแล้วที่ตรงนี้คือมันอยู่ใจกลางเมืองสุดๆ
จริงๆเมื่อก่อนพี่มีตั้งสิบเอ็ดไร่นั้นเนี่ยแล้วดันไปขายซะหมดเหลือแต่นี่ไว้แห่งเดียวไม่งั้นป่านนี้เป็นมหาเศรษฐี
ครับ โอ้โห
นี่ก็สุดๆแล้วพี่นี
เท่านี้ก็สุดยอดแล้ว
เอาความบานปลายของบ้านหลังนี้ครับพี่เนย
ที่มันต้องมีเติมไม่ต้องอะไรจะมันต้องมีโครงสร้างแล้วต้องทุบอันนี้ทิ้งสร้างห้องใหม่อะไรเงี้ยพี่นี่
เออ
เติมก็เติมเนี่ยที่เป็นดาดฟ้าเนี่ยกลายเป็นห้องพวกนี้
ที่ทำห้องนี้บานแรกก็คือเป็นห้องตรงนี้ที่เอาไว้รับรอง
เนี่ยเนี่ยทั้งตลอดแนวเลยนะคะถ้าคุณนั่นเดินไปคุณก็อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นแบบ Family Room มากกว่าไอ้ห้องนี้หนึ่งทำไปแล้วนะแต่แล้วดันไปได้ไอ้รูปปั้นอันนี้
รูปปั้น
รูปปั้นสีขาว
อันนี้พี่นีนั่งพูดนะเดี๋ยวเราเดินไปดูแทนเออมันจะได้มันจะได้มี
อ่ะขออนุญาตนะพี่นีนะอ่า
อันนี้ครับพี่นีที่ที่ต้องเป็นปัญหาที่เอาขึ้นมา
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ซื้อที่นิวยอร์กฮะอันนี้
ห้าห้าหลักหลายล้านเหมือนกันค่ะ
เป็นหลักสิบป่ะฮะหลักสิบหรือว่าเกิน
ค่ะค่ะประมาณเกินเกินกว่านิดหน่อย
สิบกว่าล้านอ่ะ
ห้าสิบกว่าล้านอะไร
ง่ายๆ อ่
สิบกว่าล้านบาท
นะคะ
า
เป็นเพราะเป็นเพราะไว้ไว้คาราร่านะคะทำได้หินอ่อนที่ไม่มีตำหนิเลยไม่มีสีเทาไม่มีอะไรคือขาวสะอาดจริงๆเลยคำคำว่า white Carrara นี่หายากมากเดี๋ยวนี้บ่อแทบจะไม่มีแล้วรูปปั้นพี่นี่ก็ค่ะนี่ก็ white Carrara
ไปไง
ไม่แต่ว่ามันดูมันหนักมากแล้วเอาเข้ามาวางที่ชั้นแปดได้ยังไงครับ
ใช่ค่ะก็เลยเนี่ยต้องทะลุตอก
ทุบผนัง
อาทุบแต่ว่าค่ายกตอนนั้นสองแสนบาทรู้สึกค่ะ ค่าเครน
<laughs> เอาเฉพาะค่ายกก็สองแสนแล้ว
ค่าเครนแล้วก็ต้องจ้างอะไรวิศวกรมาดูด้วยว่าจะรับน้ำหนักไหวไหมนี่ประมาณสองสองตันนะคะเนี่ย
อ๋อเพราะ ที่นี่
สองตัน
ใช่
บานแรกอันนี้นะฮะทุบไปผมว่ารวมทั้งหมดค่าขนส่งอะไรผมว่าต้องมียี่สิบล้าน
แล้วเสียอีกทีนึงด้านไปได้รูปนี้มาอีก
รูปตรงนั้น
ค่ะ
มาแทนมานี่เลย
ค่ะก็เนี่ยได้มาจากนิวยอร์กเช่นกันค่ะ
อ่ะเหมือนกัน
ก็เลยต้องมาตอกฮะต้องมาตอกกำแพงอีกเช่นกัน
พิเศษยังไง อ๋อต่อกำแพงเพื่อจะได้ติดรูปนี้ให้มันเข้ากับสถาน
แล้ว ห้า ห้าห้า เนี่ย
เพราะตอนแรกมันเป็นระเบียงใช่ไหมพี่
ที่
เป็นระเบียง
นี
มันน่าจะแค่ตรงเนี้ย
เนี่ยค่ะเห็นไหมเห็นระเบียงหน้าข้าง
แล้วก็ตัด
อ๋อ
นี่ไง
นอกเป็นระเบียง
นี่ไง
เป็นอย่างนี้
นั่นแหละค่ะตอนนี้ก็ต้องเจาะเจาะเข้าไปเพื่อจะเอารูปติด
มันเชื่อมไป
ภาพนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
ภาพนี้เหรอพี่ซื้อของมันเยอะมากจำอะไรไม่ได้ คือราคานี่นะมัน
มันขึ้นเรื่อยๆ
คือ artist นี่มีชื่อนะคะเวลาจะไปประมูลเนี่ยนะมันก็แล้วแต่ว่าคนจะ bid
จู
นะ
อ
ลิส
มากแค่ไหนืนะคะ
ม จริงๆมีอีกหลายชิ้นนะเราเดินดูรอบๆนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แล้วก็โคมไฟเนี่ยโคมไฟเนี่ยที่มีสี่สี่สี่อ่ะ
คือมันคือแบบเหมือนพิพิธภัณฑ์ โคมไฟอันนี้ ที่เป็นดอกดอกอะไรฮะลิลลี่
ห้าตอนนั้นที่ทำเห็นไหมไฟตอนคุณขึ้นกระไดมาข้างนอกเนี่ย
ได้มายังไงได้มาจากไหนฮะ
สั่งมาจากมูราโนสั่งเป่า artist ที่มีชื่อเป็นที่สี่ของโลกมิสเตอร์จอห์นมาเซเลอร์เนี่ยเขาเป็น lighting expert ก็
ออกมาจัด
จ้างเข้ามา
แสงสีทุกอย่างในนี้ให้หมดเลย
อ่าฮะแล้วจริงๆเขาตั้งใจเห็นเป็นบ้านคนไทยเขาตั้งใจจะออกแบบว่าให้เป็นดอกบัวเขาไปเขียนเป็นว่าลิลลี่
อ่ามันเลยได้มาอีกดอก
มันเลยออกมาเป็นลิลลี่ เขาส่งมาแล้วทำไงคืนก็ไม่ได้แล้วไม่ได้
แต่ก็สวยนะมันก็สวยแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะเป็นแบบนี้เท่านั้นเองแต่นี่มันไม่เป็นดอกบัวไง
ค่ะมันก็ไปอีกแบบนึงนะคะ แต่ไอ้ใบบัวเนี่ยสั่งแกะที่เชียงใหม่
อันนี้ไปทั้งหมดเท่าไหร่พี่นี
โอ้พี่ก็ไม่รู้นะแต่ไอ้ค่าเนี้ยใบละห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทไอ้ไอ้ใบเนี้ยนี่ไม่สักนะไม่สักนะคะที่แกะเป็นใบบัวเนี่ย
นี่ไม้สักเหรอฮะ
อ่าไม่สัก
เอ้าผมนึกว่าเป็นเหมือนแบบ
ไม่งั้นป่านนี้ปวก
ใช่ไม่คิดว่าเป็นไม้นะ
ปวกรับประทานไปหมดแล้ว
นึกว่าเป็นปูน
และอีกอย่างพี่นีเมื่อกี้เดินขึ้นมาเขาบอกว่าเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้
ค่ะค่ะ
พี่นีอันนี้อยากทราบ
พี่ไปพี่ไปยกมาจากบ้านเจ้าของเจ้าของร้านของเก่าอะ
ครับ
สามร้อยล้าน
ไม่ถึงอะค่ะตอนนั้นประมาณอะไรนะสองร้อยสองเอ้ยไม่ใช่สองร้อยสองล้านสองล้านพูดร้อยร้อยถ้าจนชิน
อืม ไม่ถึงสามร้อยแต่ประมาณสองร้อย พูดเหมือนหลักหมื่นเลยเนาะ
ใช่
ไม่ใช่สองล้านสองล้านบาทค่ะไปอุ้มเข้ามาเดี๋ยวนี้โอ้ยราคาแพงมากเพราะสมัยถังนะคะ
ไม่ใช่แต่สมัยหยวน
เพราะ เอาหยวนหยวนขอโทษทีค่ะ
คือเป็นหยกที่หายากด้วยแล้วก็เก่าแก่จริงด้วย สิบสองล้านเหรียญ
สิบสองล้านเหรียญ
ค่ะค่ะก็ถือว่า
ร้อยยี่สิบสามร้อยกว่าล้าน
ฮะอย่างข้างหลังนี่ก็ได้มาจากปักกิ่งเหมือนกันค่ะ
ครับบ้านองค์
อันนี้เป็นหินอาราบัสเตอร์ เวลาส่องไฟนี่จะใสทะลุเลยนะคะอันนี้หายากมากนะคะหินอาราบัสเตอร์
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่พี่นี
ก็ล้านสองล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะโต๊ะข้างล่างนี่ก็เอามาจากนิวยอร์กอันนี้แพงมาก
อันนี้ก็นิวยอร์ก
โอ้นี่เก่าแล้วสวยด้วยคือพี่ถ้าไม่สวยก็ไม่อยากได้นะคะเก่าแค่ไหนอ่าเก็บของ
เนาะเราต้องเก็บของดี
ก็ที่
กลัวไปหมดเลยผมเดินไปไหนผมเสียวไปหมดเลย
เออเราก็ไม่จะเท้าก็ไม่กล้าเท้าจะอะไรก็ไม่กล้า
เออ
อยากขอเรื่องเกี่ยวกับเลื่อนขั้นเปล่า
อยากได้ขอเลื่อนขั้น
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะพี่
ตรงนี้ฮะ
นี่อันนี้ท่านจตุโลกบาลค่ะนี่ก็อัญเชิญมาจากปักกิ่งเหมือนกัน
ขอยังไงครับ
พี่
คือ
ให้ได้เลื่อนขั้นให้ได้
นีเราต้องเราต้อง
ขออะไรก็ขอ
เงินเดือนละสามสิบ
คิด
เลยค่ะ
ล้าน
เลยขอเลย
ฮ่าฮ่าแล้วเจ้าแม่กวนอิมตรงนั้นก็น่าจะขอนะคะ
ต้องมีรูปอะไรท่านไหมให้ท่านไม่ต้องอย่าไปโดนท่านมีรูปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
ไอ้แต่ตรงนี้ไม่แน่นะตรงนี้เงาเลยตรงนี้เงาเลย
ก็แตะแตะหน่อย
ไปแตะแตะคนนู้นน่ะได้จริงแต่
ผมรูปตรงไหนได้
แม่แม่จับ
อ๋อได้จริงอะเนี่ย
บ้างฮะอ๋อ
พี่นี่ตบตบหัวมาหน่อยตบหัวมาหน่อยขอผมขอสักเที่ยวหนึ่ง
ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีติดอันดับโลกนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่แล้วแบ่งกันมั่งเนาะ
เฮ้ยใครอ่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยคุณเป็นใครอ่ะคุณเป็นใครอ่ะ
โอ้เอา นี่คุณลืมตัวแล้วผมยังไม่ทันอะไรเลย
ดังแล้วคุณเป็นใครอ่ะคุณเป็นใคร
แล้วต่อไปพี่นีจะพาเราไปไหนฮะ
จะไปดูไหนห้องรับรองที่ทูต
ป่าป่าป่ายังไม่
อ่ะป่ะป่ะ
ทั่วโลกมา
ได้เห็น ค่ะ
นี่งั้นเดี๋ยวเห็นว่าพี่นีจะมีเรียกว่ามีชุดรับแขกอีก
โอเค
อ๋อเหรอ
ชุดหนึ่งให้เรา
วันนี้เพื่อนรายการเราเลยนะเดี๋ยวรอพี่นีเปลี่ยนชุดรับแขกก่อนไป
เพื่ออะไรกัน อ่า ในขณะที่ดูสภาพคือ
แต่งตัวเหมือนเหมือนไปเซเว่นอะพวกเรา
ฝนว่าหลังมึงดอกจันมาด้วยว่าขอชุดดีๆเฮ้ยดูสภาพกูสิ
เออแต่ได้ใส่สูทมาเหมือนบ้านพี่เอก พี่นีมาห้องนี้เป็นห้องอะไรพี่นีหลังจากที่เปลี่ยนชุดมา
อันนี้อันนี้ห้องรับแขกใหญ่ค่ะอันเนี้ยที่
ครับ อันนี้เป็นทางการมากขึ้นสไตล์ห้องธีมห้องมันคืออะไรอะครับ
ฮะ สไตล์ห้องนี้คือหลุยที่สิบสี่สิบห้าสิบหก
เห็นบอกว่าหลุยนี่คือเป็นของหลุยจริงๆไม่ใช่เหมือนแบบ
ของหลุยจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์นะ
ไม่ใช่มาเหมือนของไทยแล้วมาทำเลียนแบบ
ไม่ใช่สไตล์นะคะเขาเรียกว่าหลุยจริงค่ะ
ตัวนี้พี่นี ตัวนี้นี่เห็นบอกว่าประวัตินี่สามร้อยปี
ใช่ ค่ะ ก็มาจากบ้านขุนนางขุนนางนะคะเนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยมันเสียอย่างเนี่ยอากาศเนี่ย
มันร้อนชื้น
พี่เปิดแอร์ให้ทุกวันทุกวันนะขนาดนี้นะคะ
เปิดแอร์ให้เฟอร์นิเจอร์
ใช่ก็เนี่ยทุกวัน
ต่อให้ไม่มีคนใช้ก็เปิด
ไม่มีคนใช้ก็เปิดค่ะเนี่ยพรมพรมไม่งั้นเสียหมดนะคะ
ลักษณะแบบนี้คือพิพิธภัณฑ์แล้วนะการเปิด
ใช่
อ่า
ให้กับเฟอร์นิเจอร์ให้ของอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่า มูลค่ามันก็ไม่ใช่น้อยนะคะ
อ่าครับ
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยถ้าจะส่งไปซ่อมที่ฝรั่งเศสก็ถึง
อืม
ลำบากแล้วไหนจะโควิดไหนจะอะไรเราไม่ได้ตามไปเอง
ครับ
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 นะเดี๋ยวหายไปพอวันนี้ก็คือของน้องพี่สาวฝาแฝดของพระเจ้าชาของอิหร่านแล้วท่านถูกตั้งสมัยพระเจ้าชาถูกโคไมนียึดอำนาจ
ครับ
ครับ
ไปอะไรไปเขาก็ไปลื้อเนี่ยออกมาขาย
พวกมันเนี้ย
นี่ตอนที่พี่อยู่นิวยอร์กใช่
ก็เป็นแหล่งเขาไป
อันนี้นี่เอามาจากในวังท่านเลยค่ะ
อันนี้มาจากในวัง
อ่าในวังตอนนั้นซื้อประมาณสี่อันนี้จำได้แม่นเลยเพราะว่าเราก็อยากได้นะคะ
ครับ ครับ
สี่ล้านสี่ล้าน
ณตอนนู้นนะ
ถือว่าไม่แพงใช่นะตอนนู้น
ณตอนนู้นนะเมื่อ
ค่ะตอน
แต่จากในวังนะ
สามสิบปีที่แล้วนะ
ประมาณ สี่สิบกว่าปีแล้วที่พี่อยู่นิวยอร์กก็สี่สิบกว่าปีแล้วฮะ
สี่สิบกว่าปีที่แล้ว แล้วทำไมเอามาใช้ทำไมไม่แขวนเก็บ
เอาจริงๆก็ต้องแขวนนะใช่
ทำไมเราใช้อ่ะทำไม
แต่ถ้าเราไม่ใช้เราจะเก็บไว้ทำไมอะเผาไปกับตัว
ไม่งั้นก็ม้วนก็ไม่เห็นอยู่ดี
อ่าเก็บไว้ก็เท่านั้น
อ่า ไม่ได้ซื้อเพราะว่า
ซื้อตรงยุค
สะสมอ่า
อืม
ครับ
ซื้อมาเพื่อจะแต่งบ้านให้มันสวยงามเวลาทูตขอนตีเสียนมาเราไม่อายเขาอะนะ
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ไปเราไปดูห้อง
ห้องนี้ต่อ
ของที่แพงที่สุดในห้องนี้
ในห้องนี้
ของที่แพงที่สุดในห้องนี้อันนี้ก็นี่มีอีกอันหนึ่ง
มีไหม ที่เป็นแองเจิลนี่ใช่ไหม
คือ artist ค่ะสักสองเวอร์ชันสองหรือสามเวอร์ชันนะคะที่เหมือนกันแต่ทำคนละวัสดุอย่างของเราเนี่ย
ครับ
ครับ
ได้เป็นหินอ่อน white Carrara เหมือนกันแล้วก็แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นอยู่ใน
ระวังระวัง ครับ
ชิ้นนี้แพงสุดผมว่า
พิพิธภัณฑ์ที่ฝรั่งเศส
ชิ้นนี้แพงสุด เซ็นให้หนูได้ไหม
ใครปั้นก็ยากนะเนี่ย
เซ็นเซ็นให้หนูแล้วพอหนูไปเดินเวลาหนูหนูชูขึ้นมาแม่แม่แม่ผม
ไปแล้วใช่ไหม อีกอีกชิ้นหนึ่งเป็นบรอนซ์อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่ที่ปารีสมันเป็นคริสตัลนะคริสตัลโดมนี่หมายถึงโดมนี่หมายถึงมาจาก
อ้าว
ปารีสฝรั่งเศสไม่ใช่ปารีสแต่เมืองที่เขาเป็น
ครับ
expert ด้านทำคริสตัลเนี่ยค่ะค่ะทำคริสตัลโดมแต่
ครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ถ้าเดี๋ยวนี้ก็หายากมากไม่เขา
อืม
ไม่มีแล้ว
เลิกทำแล้วไม่มี
ครับ
อยู่ตรงนู้นนะ
แล้วค่ะ เนี่ยเนี่ยค่ะที่เป็นเหมือนเม็ดองุ่นเนี่ยที่มี
ราคา
นี่ไงตรงตรงผนังเนี่ยตรงผนังเนี่ย
คู่หนึ่ง ที่มีคู่อยู่นั่น
ให้ทายให้ทายพลอยราคาเท่าไหร่
อันเล็ก
เป็นคู่หรืออันเดียวอันเอาคู่ละอ่ะผมให้ยี่สิบล้านอ่ะ
ๆผมก็ให้เต็มที่เท่าฟอย
เกินเหรอ
ค่ะ
เท่าไหร่แม่
จากเมืองแซฟที่ไม่ที่จำไม่ได้
อันนี้นะ คู่หนึ่งยี่สิบล้าน เกินไหมในตอนนู้น
ไม่ถึงอ่ะ
มีสิบไหมครับ
อ่ะก็ต้องคล้ายๆอย่างนั้นค่ะค่ะคล้ายๆ
ประมาณสิบเนาะ คู่หนึ่งสิบแพงแพงเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเอ็กซ์เพรสเนาะ
ค่ะ อ้าวก็เนี่ยคริสตัลนี่เนี่ยฮะคุณไปหาที่ไหนค่ะนี่มันของของของนั่น
เนี่ยเนาะ
ต้องสถานที่นี้เท่านั้นที่เขาทำ
จริงๆนะไม่ใช่ของนะต้องสถานที่นั้นจริง
เอาไปไปไป
ห้องต่อไปนี่เป็นห้องเกี่ยวกับอะไรฮะ
ไปลูกฟอยพาคุณแม่ไปพาคุณแม่ไป
อันนี้นี่ห้องห้องหนังสือค่ะห้อง
ไปรับข้างหน้า
ไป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 
study อันนี้คือห้องของสมัยนโปเลียนมหาราชนะคะคือนโปเลียนท่านเที่ยวชนะสิบทิศนะไปทั่วแล้วท่านก็ไปชนะที่อีหยงอียิปต์เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านเป็นนายทหารเนี่ยท่านชอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอียิปต์เนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
อืม
เห็นไหมคะโต๊ะเก้าอี้พวกนี้คือพี่แต่ละห้องเนี่ยพี่แยกไว้ไม่ใช่เฉพาะเครื่องตกแต่งนะ
คือห้องนี้มันดูแสดงถึงความยิ่งใหญ่
เมื่อก่อนมันสวยกว่านี้ตอนนี้ย่ำกันไปจนดูที่พรมผมเนี่ย
ผ่านเวลา
อันนี้ก็พรมยุคสมัย
เนี่ยแล้วมัน โอ้นี่นี่ตอนนั้นซื้อก็สองสามล้านเหมือนกันนะคะนี่เนี่ย
พระเจ้า แล้วก็
สามสิบปี
ท่านอิหร่านแล้วสีนี้ก็เป็นสีเฟอร์นิเจอร์ของท่านของพี่นี่นะมันไม่ใช่เฉพาะแต่ของตกแต่งเท่านั้น
อันนี้เป็น
ครับ
ที่เป็นสมัยนั้นนะเฟอร์นิเจอร์ก็เช่นกัน
ครับ
สองร้อยกว่าปี
อ่าใช่ที่คะสมัย Empire ใช่ค่ะ
เนี่ยนะเก้าอี้นี่นะ
อืม
นี่คือของยุคนั้นนะ
อ่าใช่ค่ะใช่แล้วท่านเป็นทหารท่านเป็นทหารท่านถึงได้เนี่ยแล้วก็ชอบสีอย่างนี้
โหนี่คนลุก
เคยได้ยินว่ามีคนมาดูของในบ้านแล้วทำของแตกแล้วชิ้นนั้นราคาประมาณสิบกว่าล้าน
ค่ะ ค่ะ
อยากจะบอกนักนะไอ้คนที่ทำของฉันหายของฉันแตกเนี่ยฉันจะบอกว่าไม่ต้องมาบ้านฉันนะ
ไปไหนกันไม่ได้โน่น เออแล้วยัง
มาก็ช่วยดูแลกันดีๆหน่อย
แล้วโกรธไหมโกรธไหมพี่นีโกรธไหมเพราะได้ของชิ้นนั้นตั้งสิบกว่าล้านนะพี่นี
ไม่โกรธเพราะเราเป็นคนใจเย็นเราเป็นผู้ดีเราโกรธไปก็เท่านั้น
เออ
โกรธไปก็เท่านั้นอย่าง
อ่า
อ้าวพูดเหมือนกันเลย
ว่า
หนูอุตส่าห์พากให้พี่นีจะได้
สุดท้าย
เอา
ไม่ต้องพูด
ก็คือไม่ต้องไม่ได้ชดใช้อะไรกันเลยเหรอพี่นี
คืนไม่ได้แล้ว ก็จะมาใช้อะไรแล้วจะไปเอาที่ไหนมาใช้ฮ่าฮ่าเพราะว่า
จะไปที่ไหนมาชดใช้ได้ ก็ต้องยอมยอมไป
พี่นี
ค่ะ
มาลาไคต์อันนี้ผมเพิ่งจะรู้จักมาลาไคต์สำหรับผมนะเพราะผมเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญญาที่จะจับต้องได้หรอกเดี๋ยวนี้เห็นดาราศิลปินต่างๆเข้ามาเป็นเครื่องประดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ก็บริษัทไอ้
อยากรู้ประวัติท่านหน่อย
jewelry jewelry ใหญ่ๆอะไรนะฮะ Van Cleef Arpels อะไรต่ออะไรก็เอานี่เอามาทำเป็นจิวเวลรี่นะใช่
ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
เขาบอกชิ้นเล็กๆเป็นเท่าไหร่เนี่ยเป็นล้าน
ใช่ค่ะแต่เขาก็เอามาเจรนา
เป็นล้านสองล้าน
ฮ่าฮ่าใส่สร้อยใส่สร้อยอะไรมาทำเป็นชิ้นเล็กๆ
ในยุคนั้นเนี่ยมาลาไคต์คือเขาใช้เป็นเครื่องประดับไหมครับ
สมัยนโปเลียนมหาราชนี่แล้วอ่ะท่านก็ไปเที่ยวตีที่นู่นที่นี่
ครับ ครับ
ก็เลย
ได้ของจากที่นู่นที่นี่มา
ได้มาลาไคฮะเพราะฉะนั้นโต๊ะโต๊ะพวกนี้เนี่ยสมัยนโปเลียนมหาราชทั้งนั้นเลยใช้มาลาไคหมดนะ
นี่ก็มาลาไค
table top เนี่ยนะ
เขียวๆเนี่ยนะฮะ
ที่บนหลังห้าเขียวๆเนี่ยนะคะไม่กระทั่งหมากรุกอะไรชุดหมากรุกนั่งก็นะคะ
ชิ้นใหญ่มากๆอ่ะ
เมื่อ สองสามร้อย ปีที่แล้วก็คือเขาเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์
อ่าใช่ใช่
ไม่ใช่เป็นจิวเวลรี่หรือว่าเป็นเครื่องประดับ
ก็ก็พระนางแคทเธอรีนมหาราชซึ่งเป็นพระราชินีของรัสเซียสมัยโน้นนะคะห้องท่านเนี่ยบุด้วย
มาลาไคต์
มาลาไคหมดเลยห้องน้ำอ่างอาบน้ำอะไรต่ออะไรทุกอย่างค่ะ
ถ้าตรงนั้นสองล้านตรงนี้ไม่เป็นร้อยล้านเลยเหรอไม่ไม่ใช่ร้อยล้านด้วยไม่รู้กี่ร้อย
อ๋อ
ประมาณนั้น
แต่แต่ทางข้างนอกที่เขาถึงจะแพงเป็นตู้เป็นอะไรจริงๆนะคะอัน้นี้ค่ะ
โอ อันนี้ก็เป็นห้องที่เอาไว้ใช้แบบนั่งอ่านหนังสือต่างๆหาความรู้
อืม
ค่ะ
ต่างๆคนมาจีบเยอะไหม
โอ้มีท่านดุกก็มีนะสมัยเป็นเป็น
จริงเหรอ ดุกบดินดุกกันนะที่เขาเป็นที่เขาสร้างบ้าน
ไม่ใช่ดุกบดินทร์
ไม่ใช่เหรอ
ท่านดยุกท่านดยุกทุกอย่างทุกอย่างอยู่ในห้องนี้คือ
คนละคน อันนี้คือพระเจ้า
empire ทั้งหมดไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะคะนี่ไปรัสเซียไม่ได้ไม่ใช่ที่มอสโกนะ
ครับ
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 อุตส่าห์นั่งรถไฟไปเมืองหลวงเก่าเขาอะ
เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กใช่
อ้าวถูกด้วย
เอา
โอ้เก่งมากอุตส่าห์นั่งรถไฟไปโหไปเจอเขาเอาหมดว่ะ
โดนใจ
เอาโหโดนใจโหยหอบหิ้วกันมานั่งไปสองคนกับคุณประชาสามีแกก็หน้างอเลยนะนั่งรถไฟ
แพงแน่ ครับ
นั่งงอพอนั่ง
นั่งไกลด้วย
นั่งรถไฟไปไม่ใช่แกต้องเอานี่เอาเอาคู่นี้อุ้มมาวางบนตัก
นาน หรือว่า ต้องอุ้มกลับมา
อ๋อถือมาแบกมาเอง
คู่นี้ เราก็คู่เลยนั่นมีอะไรนะคะ
ตอนนั้นเอามาเอามากี่อันฮะอันนี้หนึ่งคู่
เอามา นี่หนึ่งคู่ไอ้คู่ใหญ่หนึ่ง
และอันใหญ่อีก
สองคู่
คู่ อ่าแล้วมีไฟนั่นโอ้ยหลายอันอะหลาย
ถือกันมายังไง
สองไปกันสองคนแต่ถือกันมาหมดนี่
อัน เออก็ใช่เอาวางไว้นี่
เออแล้วเออ
ช่วยกัน
มั่งอะไร ลิฟต์ออกมาจากไอ้ตามในวังใน
อ๋
อ๋อในช่วงที่เขาได้
วังอะไรต่ออะไร
อด้วยยุค
มา
บ้านผู้หน้าด้านผู้หลักผู้ใหญ่บ้าน
สมัยนั้น คนรวยสมัยนั้น
ครับ
อ่าอะไรต่ออะไรแล้วเขาก็ทุกวันเสาร์ก็จะเอาออกมาขายให้คณะทูต
มีคนบอกมาว่าห้องนี้พี่นีเขาบอกมีคนมาตีราคาแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณหกล้านเหรียญ อยู่ที่ประมาณหกล้านเหรียญ
ยังไม่ปิดนะ
หก
ยังไม่บิดนะไม่มีการบิดนี่ประเมิน
หกล้านเหรียญ
สามสิบแปด
เฉยๆนะ
สองร้อยล้านอะ
หกล้านเหรียญหกสิบ
ใช่ป่ะ
ใช่ก็เกือบสองร้อย สองร้อยอ่ะ
Only you
นี่ภาษาอะไร
Hey the way อะไรนะเพลง
เออภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาอังกฤษฮะ
อ๋อเหรอ
Elvis Presley Only you Only you
อ๋อ อ๋ออ๋อ only you
Love me tender อ่ะพี่ดีอันนี้คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นห้องรับแขกทานข้าวดินเนอร์ข้าวกลางวันทั้งหมดก็คือต้องเป็นห้องนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะกลางวันหรือเย็นอะไรก็แล้วแต่นะคะก็เป็นห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ทานอาหารค่ะก็ที่พี่ทำไว้เยอะไม่ใช่อะไรเราไปกินเขาเยอะคือทุกวันเนี่ยมันต้องไปกินเลี้ยงไปอะไรต่ออะไร
ครับ
ครับ
นะในวงการทูตเนี่ยนะ
แขกเยอะ
ครับ
ไปไปทานก็แล้วเราก็ต้องเลี้ยงเขากลับ
ครับ
แต่ตอนนี้ถ้ามีที่นั่งน้อยๆมันก็เลี้ยงได้ทีน้อยมันต้องเลี้ยงบ่อย
อืมทีละกรุ๊ปทีละกรุ๊ป
อืม
อ่าอะไรเงี้ยก็เอามาทีซะเยอะๆเลยบางทีเราก็เติมโต๊ะหัวท้ายก็ไปอีกด้วยข้างละ
อืม ครับ
กี่ที่นั่งอะพี่นีทั้งหมดเนี่ยโต๊ะยาวเนี่ย
กี่หก อ่ายี่สิบสี่ค่ะและนี่หนามาก
สามสิบ
ยกขึ้นมาหนักมาก <laughs> ตัวโต๊ะนี่เอามาจากอิตาลีค่ะแต่แต่กระจกนี่
อืม ครับ โครงเหมือนเป็นทองแดงทองเหลือง
ทำที่เมืองไทย
เพราะมันเป็นกระจกหลายชิ้นเนาะ
แล้วเก้าอี้นี่ก็จากอิตาลีค่ะเก้าอี้ก็จากอิตาลี
เก้าอี้นี่ก็อิตาลีด้วย
ค่ะเพราะว่าแบบมันคล้ายๆจีนนะพี่ชอบอะไรจีนๆนะ
ครับ
มีความผสมผสาน
แต่มันมีความวาวอยู่เนาะ
มันเข้าได้ถ้ามันเข้าได้กับอะไรมันเรียบๆอ่ะ
ตัวหนึ่งก็ต้องมีห้าหมื่นอ่ะตีละสามถึงห้าหมื่นป่ะ
แพง สมัยโน้นก็คงจะประมาณอย่างนั้นนะคะ
สมัยโน้นก็
ตัวละสมัยโน้นก็นี่อย่าลืมว่ามันเท่าไหร่อ่ะ
กี่ปีแล้วอ่ะพี่นี
สี่สิบกว่าปีแล้วนะ
นี่สี่สิบปีเลยเหรอโต๊ะเก้าอี้เนี่ย
อ่าใช่ใช่
มันยังดูเก๋อยู่เลยนะ
มันดูเบาๆ
โต๊ะประมาณเท่าไหร่แม่สามสิบล้านได้ไหม
สองสามล้านได้ไหมลืมไปแล้ว
อ่า
สองสามล้าน
ลืม
ในสามสิบสี่สิบ
หรอ
ไปแล้วเออ
ปีนะ
ลืมไปแล้วลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้วสิบล้าน
ค่ะ โอ้ยถึง
ให้ให้สิบล้านต้องมี
แต่พรหมมาผมมาใช่
อันนี้ผมอีกแล้ว
ผมพี่เจอไปมันขาดหมดแล้วเนี่ยก็
ครับ
อันนี้ก็คือจากยุคที่ได้มาจากเหมือนห้อง
ยกเปล่าแม่ไปเที่ยวตุรกี
ครับ
แล้วก็เดินผ่านโบสถ์ไปมีเรามีกองสุลกิติมศักดิ์ก็เห็นคนแบกพรมออกมาม้วนยาวเลยเฮ้ยเฮ้ยหยุดดูที่ตอนนั้นที่ไปอ่ะ
ชอบ
ไปซื้อพรมที่ร้านพรม
ครับ
โอ้โหซื้อมาห้าสิบกว่าผืนมั้งคะเวลานี้ยังอยู่ในห้องนะไม่ได้ใช้
ซื้อทีก็ซื้อ
เพราะตุรกี
ใช้
เยอะมาก
ขึ้นชื่อเรื่องพรมเนาะ
อยู่ไหมนะ ฮะเรื่องพรม
อืม
ได้ไปเลือกเอาเลย
เฮ้ย
ไปเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วตาโตอีกแล้ว
ไม่มันเป็นธรรมเนียมพี่นีธรรมเนียมคือรายการเราเนี่ยเวลาเราไปบ้านไหนเนี่ยแขกเขาจะมีความแบบว่าเล็กๆ
แล้ว
เอ็นดูเอ็นดู
น้อยๆเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นีเนาะเหมือนเหมือนเราเหมือนเราเป็นหลานเป็นลูกกันเนาะ
ค่ะ แต่แต่แต่ธรรมดาแล้วนะเขามีแต่จะแจกพี่นะ
แนวใหม่
แนวใหม่
ไอชิ้นนี้ที่มีคนบอกว่ามีแค่สามชิ้นบนโลกชิ้นหนึ่งอยู่ที่บักกิงแฮม
ฮะ สองสองชิ้นสองชิ้นเท่านั้นค่ะอยู่
สองชิ้นที่หาเจอตอนนี้ครับ
อันนี้หินอ่อนสีเหลืองหายากอีกเหมือนกันเวลานี้ไม่มีแล้วนะบ่อนี้
อันนี้คือตัวนาฬิกาใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เป็นนาฬิกาแต่เขามาทั้งแท่งเลย
ฮะ และ artist เอามาทั้งแท่งฮะ artist คนเดียวกันที่ประมูลมา
อ่า
อืม
แล้วที่รู้ที่ว่าอยู่อีกอันอยู่ที่บักกิงแฮมน่ะเพราะในหนังสือประมูลเนี่ยเวลาคุณจะไปประมูล
ครับ
นะอย่างคริสตี้ซัตเตอร์บี้อะไรบริษัทประมูลใหญ่ๆระดับโลกเนี่ย
ครับ
แล้วก็เขาจะเขียนไว้ข้างล่างว่าเนี่ยอยู่ที่ไหนอีกอันหนึ่งก็จะเขียนรายละเอียดไว้หมดอะไรต่ออะไรอยู่ถึงได้รู้รายละเอียด
อืม อ่า เลยรู้ story มัน
เป็นเหมือนใบ certificate ว่าแบบใบเนี้ยคุณได้ครอบครองอันเนี้ยแล้วมีอีกอันหนึงอยู่ที่ไหนบ้าง
ใช่ artist คนนี้คือชื่ออะไรอะไรต่ออะไรเขาทำสองอันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เอาละครับ ซี เอฟ เลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้แคปมาเลยนะครับที่หน้าจอนี้
ประเดี๋ยววิ่งออกไป
ใครจะไปซื้อไหวอะไร
แคปมา
ไอศกรีมขายจะเอารถไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไผ่
แล้วก็ไปฝันเอานะครับ ว่าอยากได้ชิ้นไหนนะครับโหชาตินี้ผมกับพี่โบคงไม่มีปัญญาซื้อได้แบบนี้
ครับ ไม่มีทาง
เราไม่ไม่คิดว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสมาบ้านคนระดับใหญ่โตแบบนี้เนาะแล้วก็ได้มาในที่ที่แบบนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากๆขอบคุณพี่นีมากๆเลยนะ
ไม่มีทางเลย ขอบคุณมากครับ
โอ้ค่ะค่ะดีใจ
ที่เปิดบ้านให้เราแล้วก็
ค่ะดีใจที่
ขอบคุณมากครับ
มันเป็นความบานที่มาจากรสนิยมส่วนตัว
คุณมาค่ะ
ไม่ได้มาจากสไตล์บอกว่าสไตล์มันคือเป็นอะไรที่ทันสมัย
ใช่ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้จะมาอวดรงอวดรวยอะไรกันนะ
แต่เรานี่คือถือว่าเป็น taste
ค่ะ
นี่คือใช้ชีวิตมาแบบนี้แล้วเก็บจากความชอบจริงๆ
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ชอบอย่างเดียวเพราะว่าเราจำเป็นนะ
และไม่ได้กะจะขายด้วย
ครับ
อยู่ในราชการน่ะนะคะ
อ่าครับ
ครับ
เราไม่อยากให้ใครมาดูถูกดูหมิ่นเรานะประเทศเราเราก็ต้องอยู่ให้มันนะคะให้มันมี
ครับ
แขกบ้านแขกเมืองด้วย
ห้าแขกบ้านแขกเมืองนะคะให้มีหน้ามีตา
ทำยังไงให้บ้านไม่บานพี่นี
โอ้มันบานทุกคน
นี่
<laughs>
แต่ก็บาน
ไม่แต่อย่างนี้ที่เห็นคือพี่นีใช้ของดีหมดเลยแล้วเนี่ยมันก็ทนอยู่มันไม่ต้องซ่อมบ่อยมันไม่ต้องอะไรอ่ะอยู่ได้นาน
อ่าใช่ใช่ค่ะก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะคะบางบางท่านก็ชอบแบบทันสมัยอะไรก็นั่ง
ครับ
สบายๆโซฟาก็เนี่ยอีเคียอะไรต่ออะไร
ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิด
ก็ได้
อ่าก็ไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เนี่ยสบายดี
ไม่ผิด สไตล์เอาที่เราอยู่แล้วเรามีความสุข เอาที่เอาแต่
ถูก
ค่ะอันเนี้ยอันเนี้ย
พอดี
ใช่
จริง
ที่นี่คือที่สุดคือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้มีของอะไรที่มันเป็นของสมัยนี้เลยอ่ะมันเป็นของที่เก็บสะสมจริงแล้วแต่ละชิ้นมันแบบมันคือพิพิธภัณฑ์อ่ะ
อ่า ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณสุมณีนะครับ หรือพี่นีมากๆที่มาเปิดบ้านให้กับเราด้วยขอบคุณนะคร
ค่ะค่ะขัอบคุณ
บ
ค่ะ
เก้าอี้เก้าอี้ในห้องนอนเก่าตัวตัวละยี่สิบ
ค่ะ
เก้าอี้ไม้
ล้านจริงป่ะ
ใช่อันนั้นนะคะ
ตัวละ
ตัวละ
ก็ค่ะค่ะก็มันไม้ฮวงหัวลี่อ่ะไม้ทึ่งสามร้อยปีเนี่ยนะมันจะใหญ่สักประมาณเนี้ย
มาโตช้า
โตช้ามากแล้วแล้วก็นอกจากเอ่อ emperor
ยุค Emperor
จักรพรรดิเท่านั้น
จักรพรรดิเท่านั้นถึงจะได้ใช้
ตัวละยี่สิบล้าน
อ่าพี่ซื้อพี่ซื้อไม่ถึงหรอกแต่หมายถึงเขาประมูลกันน่ะ
ครับณสมัยนั้นนะปัจจุบันขึ้นอีกแล้วอ่ะไม่รู้เท่าไหร่
อ่าใช่ใช่ตอนนี้ฮะเพราะว่าหายากขึ้นยากขึ้น
ตัวบาง
แพงเพราะอะไรอ่ะ
อืม ฮะ
แพงเพราะอะไร
ๆ <laughs> ล้วนล้วน
พี่นีมันไม่ออกอ่ะ
โอ้โอ้มันหลุดแล้ว
มันไม่ออก มันติดอ่ะ มันติด
ถ้าดูรายการนี้แล้วชอบนะครับกดไลค์กด subscribe นะฮะที่ช่อง One Playground ตรงนี้ได้เลยครับผม
หรือถ้าอยากดูรายการตรงนี้ครับ
นี่
ตรงนี้นะครับคุณท่านนะครับคุณท่านนะครับ
ตรงนี้นะครับ พี่นีชี้ด้วยนะฮะตรงนี้ครับตรงนี้ฮะเออ
คุณสุมณีตรงนี้นะครับ ทางด้านนี้ครับ ตัดริบบิ้นครับ ตัดริบบิ้นครับ ตัดริบบิ้นครับ
<laughs> ตัดด้วย
นี่ตัดริบบิ้นครับ